แกงไตปลามีคุณภาพเหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่าไม่มีคุณภาพ จะทำให้ดู <laughs> โอ้ย ดูถูกแกงไตปลาภาคใต้ซะแล้ว เป็นไตเรือมาจะพลิกแพลงให้ดูมา แกงไตปลามา อยากดูลองทำ <laughs> มนุษย์เราเนาะ ใส่กุ้งสดนะครับ ใส่กุ้งสด สับละเอียด ทำแบบใหม่ แบบไตเรือทำ ไม่ใช่ทำแบบดั้งเดิม มาลองดู ใส่กุ้งสด ซื้อกุ้งสดสับให้ละเอียด รสชาติมันจะหอม มันจะน่ากินกว่าเยอะ คนทุกคนละ ลองดู อย่าหาว่าไตปลาแล้วเป็นสิ่งที่ไม่น่ากิน ใส่กุ้งสด ใส่เครื่องปรุง ใส่มะขามเปียกเล็กน้อย เพื่อไตปลามันเค็ม เราต้องปรับแต่งเครื่องปรุงเอาเอง ใส่มะขามเปียก ใส่เครื่องปรุง ใส่กุ้งสด ไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนเดิมตลอดหรอก ใส่ผักใส่อะไรอะ มันไม่ใช่หรอก ปรับแต่งเอาได้ การทำกับข้าวมันปรับแต่งได้ตลอดอะ ไม่ใช่ว่าคิดว่าทำแค่นี้แค่นี้ ไตปลาใส่ผักใส่นี่แค่นี้จบ ไม่ใช่ ปรับได้ตลอด คนจะชอบแบบไหนล่ะ ใส่เอาเองดิ ผมเป็นไตเรือมา ผมทำเป็นหมดละ ของแบบนี้ปรับแต่งได้ตลอด อธิบายแทนลูก ลูกสาวก็ไม่รู้เรื่องหรอก ของแบบเนี้ย กุ้งสดซื้อมาสับปะช่อใส่ ถ้าว่าจะแกงกะทิไตปลาก็ใส่กะทิไปนิดนึง ถั่วลิสงคั่ว ใส่กะทิ ใส่หมูบด จบ แค่นั้นละ มันคล้ายกันละ ทำไป ลองดู ถ้าใครอยากทำก็ทำดู ไม่จำเป็นต้องใส่ปลาทู ปลาทูพวกนี้หรอก ใส่อย่างอื่นเราก็ใส่ได้ ไตปลา ใส่ปลาทู ใส่หน่อไม้ ใส่ถั่วฝักยาว ใส่มะเขือ พลิกแพลงเอาเองนะ ตอนนี้นะ พลิกแพลงเอาเอง อาหารทุกอย่างอยู่ที่การพลิกแพลง เหนือกลางอีสานใต้ มันอยู่ที่การพลิกแพลงของคนเราละ นะ ดูดิ โอเคเปล่า มันก็แค่นี้แหละ อยู่การพลิกแพลง ก็โรยใบมะกรูดลงไป จบ ถ้าแกงไตปลาใส่กะทิก็ใส่ถั่วลิสงไปก็จบแค่นั้นแหละ มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างหรอก ใครจะว่าคนใต้ทำอาหารเดิมๆ ไม่เดิมๆ หรอก พลิกแพลงได้หมดอะ คิดเอาเอง สวัสดีครับ